สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับทศ X Max Story นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปงาน ลดราคากัน ก็มีชื่องานว่า Big Sale นะครับ Big Sale ก็ส่วนสถานที่นะครับเขาก็อยู่ที่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ สำหรับงาน Big Sale เนี่ยก็เป็นงานลดราคาของหมวกกันน็อคนะครับ ยี่ห้อ เรียวนะครับ แล้วเขาก็จะมีพวกหมวกกันน็อคเนี่ยลดราคา ก็เห็นเขาว่าลดสูงสุดคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ของที่สำหรับเครื่องแต่งกายชุดแต่งกายอุปกรณ์ safety ครับ ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละ ก็ลดด้วย นะครับ ก็ตอนนี้ ผมอยู่แถว ถนนดินแดงนะครับกำลังมุ่งหน้าไป ก็ท่านผู้ชมก็ติดตามไปพร้อมกับผมนะว่า เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูงานนะครับ ก็สำหรับงานเนี่ยเขามีตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ เจ็ดกุมภาพันธ์คือเป็นวันสุดท้ายนะครับก็ท่านผู้ชมก็ดูกันนะครับว่าเดี๋ยว จะมีสินค้าอะไรบ้างก็ ไปพร้อมกับผมนะครับ สำหรับเรื่องของเวลานะครับเปิดปิดเนี่ยก็ตั้งแต่เช้านะครับ สิบโมงเช้าจนถึงประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็ถ้าท่านไหนที่จะไปนะครับก็ให้ช่วงเวลานี้นะครับ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับผม ก็วันนี้เป็นงานวันแรกนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามแล้ว ผมก็ต้องรีบไปนะครับ ก่อนที่งานเขาจะปิดซะก่อน อืม ก็ตอนนี้สภาพการจราจรก็ยังพอไหลได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าประมาณสักห้าโมงเย็นหกโมงอะไรเนี่ย สี่โมงกว่าเนี่ยเริ่มแล้วรถก็จะหนาแน่นแล้วนะครับเนี่ย ก็ตอนนี้ผมเลี้ยวซ้ายมาออกถนนศรีนครินทร์แล้วนะครับเนี่ย อืม ก็เห็นแนวรถติดแต่ไกลนะครับเนี่ย สุดยอดเหมือนเดิมครับ กรุงเทพ ก็ตอนนี้ผมอยู่บนถนนรามคำแหงแล้วนะครับ เขาก็มีการทำถนนทำอะไรกันเยอะอยู่ ทีนี้แถวช่วงถนนบางกะปินั่นก็ เอาเหล็กเอาเหล็กนะครับ มาวางเป็นแผงๆเลย เป็นพื้นถนน เนี่ยแบบนี้ครับ ยาวเลย ก็สำหรับใครที่ พวกที่ใช้ยางรถเดิมๆนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วย มันจะลื่นนะครับ ออกออกอาการนะครับแผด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 นะประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมเหลืออีกประมาณระยะทางครับประมาณห้ากิโล <coughs> เดี๋ยวเราก็จะถึงกันแล้ว นะครับ อยู่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ก็น่าจะเป็นศูนย์ รถจักรยานยนต์ของยี่ห้อ ไทอัมครับ นี่ดูพื้นถนน จากลาดยางคอนกรีตกลายเป็น พื้นหิน เอ้ย พื้นเหล็กนะครับเนี่ย ใครที่ ขับขี่ผ่านถนนรามคำแหงนะครับ ในช่วง ที่มีการทำถนนจราจรแบบนี้ก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับ ต้องบอกว่ามันอาจจะ ลื่นล้มได้ ถ้ามีเปียกๆหรือน้ำมันนี่หายห่วงนะครับเนี่ยสำหรับรถสองล้ออย่างเรา อ่ะนี่นะครับถึงแล้วครับรามคำแหงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับเนี่ยก็เลี้ยวซ้าย เนี่ยก็เป็นศูนย์ไทอัมนะครับเนี่ยเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์จอดกัน เยอะแยะเลย อืม อ่าตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในพื้นที่งาน ของงาน Big Sale นะครับเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นงานที่อาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไป ดูเลยดีกว่านะครับ ว่าเขามีอะไรมาลดราคาบ้างนะครับ ไปกันครับผมอ่านี่นะครับ อันนี้เป็นหมวกกันน็อคของยี่ห้อเรียวนะครับเนี่ย อ่ารุ่นอะไรผมอาจจะไม่รู้หมดนะครับ อืม อันนี้จากราคา สองพันหนึ่ง นะครับ ก็เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เนี่ย เนี่ย นี่รุ่นบุรีรัมย์นะครับ สองพันห้าร้อย ก็เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เนี่ยรุ่นบุรีรัมย์ เนี่ยแล้วก็ลายที่เป็นยี่ห้อนูนออกมานะครับ เนี่ย สี่พัน นะครับ ก็เหลือ สองพัน นะครับ ก็ลดไปครึ่งราคานะครับ เนี่ย อืม นี่ นี่ครับ อันนี้เป็นสีด้านนะครับ สวยๆนะครับเนี่ย สองพันหนึ่งก็เหลือพันห้านะครับ นี่เหมือนกันนะครับ เนี่ย นี่ อืม อ่ะเนี่ยนะครับ ชมเอา อ่าสำหรับตรงโซนนี้ครับ ก็อยู่ที่พันห้ากับสองพันนะครับ นะครับ คือถ้าราคาหมวกเต็มสี่พันก็เหลือลดเหลือสองพันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสองพันหนึ่งก็ลดเหลือพันห้านะครับ นี่แล้วก็มีพวกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เนี่ย นี่ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ยี่ห้อนันไกนะครับ อืม นี่ครับ แล้วก็มี ของโม่งนะครับ กับผ้าบัฟนะครับ เนี่ย ด้านบนนี่เป็นโม่งนะครับ ด้านล่างนี่ก็คือผ้าบัฟ นี่ครับ กระเป๋ากันน้ำ อ่ะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย กระเป๋ากันน้ำของนันไกเหมือนกัน เนี่ย นะครับ ที่จับโทรศัพท์มือถือก็มีนะครับ เนี่ย นี่ให้ดูหมวกแบรนด์นี่ก่อนอ่ะ อันนี้ เอ จี วี นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย เหลือ หกพันสามร้อย นะครับ เนี่ย นี่ อันนี้ของ เอ จี วี นะครับ เนี่ย สำหรับแฟนๆลอสซี่นะครับ นี่ อันนี้หมวกชาร์กนะครับ เนี่ย เปิดหน้า นี่ แปดพันเก้าร้อย เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นี่นะครับ นี่ ด้านบนก็มี อันนี้ด้านบนเป็นของชาร์กนะครับ ชาร์ก นี่นะครับ หมื่นสองพันสามร้อย ก็เหลือ แปดพันเก้าร้อย นะครับ อืม อืม นี่ เอ จี วี นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย เหลือ หกพันสามร้อย อืม นี่ เอช จี ซี นะครับ เนี่ย เป็นลายเนื้อทรายเลย นะครับ เหลือ หกพัน นะครับ เนี่ย แล้วก็หมวกสไตล์คลาสสิก custom อะไรก็มีนะครับ เนี่ย สวยๆ นี่ อันนี้เนื้อคาร์บอนนะครับ เนี่ย อันนี้ชาร์กนะครับ ชาร์ก อืม เก้าพันห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นรุ่น เอ่อ สเกลนะครับ เนี่ย มีไฟนะครับ เนี่ย เนี่ยเขาจะมีไฟหลายจุดด้วยกันนี่ นะครับ เก้าพันห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นรุ่นไลดิลหรือเปล่า เนี่ย หกพันสองร้อย เหลือ สี่พันแปดร้อย นะครับ เนี่ย ก็บริเวณโซนหมวกตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็ลด สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย โซนนี้ นะครับ เนี่ย แล้วก็ด้านล่างก็มีพวกกระป๋องกระเป๋านะครับ เนี่ย สำหรับใครกำลังหากระเป๋าอยู่ก็มาได้นะครับ อ่ะ อันนี้มาดูบริเวณหมวกรุ่นใหม่นะครับของเรียวเขา นะครับ อันนี้เป็นรุ่นบลูนะครับเนี่ย ตัวบลูตัวรุ่นใหม่สีใหม่นะครับ อันนี้เป็นเรียวฟอลคอนนะครับเนี่ย อันนี้ Falcon R Sport นะครับเนี่ย บอกว่าอันนี้เป็นสีใหม่เขาเลย นี่นะครับเนี่ย เรียว อันนี้เป็นรุ่นเนี่ยสปอยเลอร์เขาจะยาวๆครับเนี่ย เป็นทรงแบบสปอร์ต เรียว Falcon R Sport นะครับ ส่วนนี้เป็นรุ่น Blue เขาเนี่ย อืม อืม นี่นะครับเนี่ย นี้เป็นหมวกรุ่นใหม่เขานะครับเนี่ย ส่วนนี้เป็นรุ่นฟอสซิลนะครับเนี่ย สี สดๆครับเนี่ย เขียวเทาน้ำเงิน นี้ฟอสซิล นะครับ อืม ส่วนนี้เป็นรุ่น เก่านะครับเนี่ยน่าจะเป็นเรียวรุ่นอะไรลายรีเวนอะไรเนี่ยแหละ นะครับ อันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้ราคาเดิมนะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ สี่พัน กว่านะครับ เนี่ย เนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ย ผมเคยใช้อยู่นะครับ ราคาน่าจำไม่ผิดคือประมาณ สี่พัน กว่า อืม ก็ตอนนี้เข้ามาลดนะครับ เหลือ เพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เนี่ย นี่ก็อีกสีหนึ่งนะครับ เนี่ย นี่ อันนี้ออกสีขาวนะครับ ขาวส้ม อืม นี่ แล้วก็หมวกสไตล์นี่ touring นะครับ เนี่ยก็มี นี่นะครับ ก็อันนี้เป็นรุ่นก่อนๆของเขา นะครับ ก็มีให้เลือกซื้อเลือกชม อ่า สำหรับอันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ จาก สี่พัน กว่า ส่วนตัวนี้นะครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท นี่ อันนี้เป็นนี่ นี่สไตล์ touring ออกวิบากหน่อย นะครับ เนี่ย อันนี้เหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เนี่ย นี่สี เขียวเลมอนแบบสดๆก็มี นะครับ อันนี้เป็นสไตล์คลาสสิกนะครับ เนี่ย ปกหมวกนี่เป็นลายเกล็ดเลย เนี่ย แบบกากเพชรเลยครับเนี่ย นี่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับเนี่ย อืม เนี่ย อ่า ให้ดูแถบล่าง อันนี้เป็นยี่ห้อเรียวนะครับ ของรุ่นแบบคลาสสิกนะครับ เนี่ย อืม ส่วนนี้เป็นยี่ห้อเลเซอร์นะครับเนี่ย นี่นะครับเลเซอร์ ก็อันนี้เป็นแบรนด์ของประเทศเบลเยียมนะครับเนี่ย ของยุโรป เนี่ยครับเนี่ย ก็จะเป็นออก sport touring นะครับเนี่ยเขาจะมีแว่นด้านใน เนี่ย ก็อันนี้ก็จะเป็นอีก เกรดหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้ราคาเขาลดแล้วนะครับ เหลือ สามพันสามร้อย นะครับ ราคาน่าจะประมาณ ห้าหกพัน นะครับ จากราคาจริง อ่า อันนี้เป็นรุ่นเปิดหน้านะครับเนี่ย เปิดหน้าเลยราคา สองพันเจ็ดร้อย นะครับเนี่ย อันนี้เป็นรุ่นเปิดหน้านะครับเนี่ย อืม นะครับ ส่วนนี้คลาสสิกนะครับเนี่ย ของเรียว นี่นะครับ เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ก็มีให้เลือกนะครับเนี่ย นี้เป็นเต็มใบนะครับ คลาสสิก ส่วนนี้เป็นคลาสสิกนะครับ สามส่วนเปิดหน้านะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นะครับเนี่ย นั้นก็โซนเรียวนะครับ แล้วก็อันนี้มีเสื้อกาดนะครับเนี่ย เสื้อกาด ของเรียวนะครับ ก็เป็นชื่อรุ่นว่าบาคูด้านะครับ เนี่ย นี่ครับเนี่ย มีให้เลือกนะครับ ลดราคาครับเนี่ย อันนี้เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ แล้วก็นี่เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย อืม แล้วก็มีถุงมือนะครับเนี่ย ถุงมือ นะครับ แต่ว่าเหลือไม่กี่ไซส์ครับ เป็นไซส์เล็กๆนะครับเนี่ย นี้ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับเนี่ย หนึ่งร้อย บาท รองเท้าเนี่ยครับ มี มีให้เลือกครับ ยี่ห้อเรียว ทั้งข้อสั้นข้อยาวนะครับ อืม แล้วก็ท่านที่มานะครับเนี่ย ก็คือเขาจะมีเป็นศูนย์รถนะครับเนี่ย ไฟอัมนะครับ ไฟอัม ก็จะมีข้างในก็มีรถของยี่ห้อไทอัมเยอะเลย เนี่ย แล้วก็ท่านที่กำลัง หาหมวกแบรนด์นะครับนี่ อะไรนะครับเนี่ย ก็มีนะครับเนี่ยอะไร สำหรับหมวกแบรนด์ ก็อันนี้เป็นหมวก ในระดับ high-end ขึ้นไปนะครับเนี่ย หลักหมื่นขึ้น หมื่นสองหมื่นนะครับเนี่ย ก็มี นั่นนะครับ เอ จี วี พิสต้านะครับเนี่ย สองหมื่นเก้าเหลือหมื่นเก้าครับ ลดไปหมื่นหนึ่ง นะ ก็โซนนี้เป็น อยู่ในห้องกระจกนะครับ หมื่นขึ้นนะครับ หมื่นสองหมื่นนะครับเนี่ย นี่แล้วก็เขาก็มีมุมของ ยางนะครับ ยี่ห้อแอสพิราด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ยเป็นยาง นะครับ นี่ อันนี้เขาก็มานำเสนอแล้วก็มีลดราคานะครับเนี่ยมีขอบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบเจ็ด พูดง่ายมีทุกไซส์ อ่ะให้ดูนะครับเนี่ย อ่ะนี่นะครับเนี่ยยาง ก็มีตั้งแต่รถเล็กยันบิ๊กไบค์ครับเนี่ย ก็มาเลือกกันได้นะครับเนี่ย อืม เขาก็มีส่วนลดให้นะครับห้าร้อยหกร้อยห้าสิบ นี่ นะครับ เนี่ยครับตอนนี้ ผมก็อยู่ในงานแล้วก็พาท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ มา ชมงาน Big Sale นะครับ ก็ของเรียวนะครับ เขาก็มีพวกหมวกกันน็อกอะไรเนี่ยลดราคานะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยู่ย่าน แถวรามคำแหงนะครับ ก็มากันได้นะครับ งาน Big Sale นะครับ ก็อยู่ที่สถานที่อยู่ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ งานมีตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับหกห้านะครับ ก็สำหรับช่วงเวลาคือ สิบโมง เช้านะครับ ถึงห้าโมงเย็นนะครับ ก็มาเลือกชมสินค้าลดราคาอะไรได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่กรุณารับชม นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ผมนะครับ โค้ช X Max Story ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ